สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการพิเศษนะครับวันนี้ผมวุฒิชัยจันมานะครับดำเนินรายการนะครับพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดสระแก้วครับเป็นพื้นที่หนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับจะลงพื้นที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากการประชุมครม.สัญจรนะครับในพื้นที่ของกลุ่มเบญจสุวรรณภูมินะครับก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสมุทรปราการนครนายกปราจีนบุรีและก็จังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งในกลุ่มจังหวัดทั้งห้าจังหวัดนี้ครับก็จะเป็นการเตรียมนะครับในส่วนของโครงการที่จะเสนอเพื่อสอดรับในส่วนของ จังหวัด ต่างๆนะครับแต่ก่อนที่เราจะไป รับทราบเรื่องตรงนั้นนะครับผมมีข้อมูลครับทางด้านศักยภาพของกลุ่มจังหวัดทั้งห้าจังหวัดนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบข้อมูลในเบื้องต้นกันก่อนนะครับไปติดตามชมกันครับ
กลุ่มจังหวัดเบญจบูรพาสุวรรณภูมิ ตั้งอยู่ในพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างภาคกลางและภาคตะวันออก ประกอบด้วย ห้า จังหวัดคือ ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สมุทรปราการ และสระแก้ว ซึ่งมีความสำคัญทางเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม และความมั่นคง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และมีลักษณะภูมิประเทศที่เหมาะสม เป็นศูนย์การค้า การลงทุน การคมนาคม ขนส่ง และการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงทั้งประเทศและต่างประเทศ ฉะเชิงเทรา ตั้งอยู่ในเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างศูนย์กลางความเจริญสองแห่ง คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกับพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ อันได้แก่พื้นที่แหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี ที่ได้รับการกำหนดให้เป็นเมืองท่าสมัยใหม่ของประเทศ และพื้นที่มาบตาพุด จังหวัดระยอง ซึ่งจะพัฒนาเป็นเมืองเศรษฐกิจ และเขตนิคมอุตสาหกรรมที่ทันสมัย ตลอดจนเป็นเส้นทางผ่านที่จะไปสู่จังหวัดสระแก้ว ซึ่งมีเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชา ฉะเชิงเทรามีอาณาเขตติดต่อกับกรุงเทพมหานคร ระยะทางห่างกันเพียงไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร การคมนาคมขนส่งและการสื่อสารระหว่างจังหวัดก็สะดวกอย่างยิ่ง จึงพร้อมที่จะรับผลพวงของความเปลี่ยนแปลง และการกระจายกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมจากเมืองหลวง ซึ่งเป็นศูนย์กลางความเจริญในทุกๆด้านของประเทศได้อย่างเต็มที่และรวดเร็ว นครนายกเป็นส่วนหนึ่งของที่ราบสามเหลี่ยมลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เรียกว่าที่ราบกรุงเทพ ลักษณะพื้นที่เหมาะแก่การทำเกษตรกรรมและการอยู่อาศัย โดยเป็นพื้นที่ป่าถึงหนึ่งในสามของทั้งหมด มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าอย่างสมบูรณ์ ชาวนครนายกส่วนใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบห้าเป็นครัวเรือนเกษตรกรรม ประกอบอาชีพหลักได้แก่ ทำนาข้าว ทำสวนผลไม้ ทำปศุสัตว์ การประมง โดยเฉพาะการทำสวนดอกไม้ ไม้ประดับที่นี่เป็นแหล่งซื้อขายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ปราจีนบุรี เป็นเมืองธรรมชาติและการเกษตร ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ขณะเดียวกันก็ยังมีพื้นที่ป่ามากที่สุดในภาคตะวันออก และมีน้ำตกมากที่สุดในประเทศไทย มีมากกว่า สองร้อย แห่งเลยทีเดียว มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายหลายรูปแบบ ทั้งภูเขา ป่าไม้ น้ำตก ที่มีความสวยงามและอุดมสมบูรณ์ ปราจีนบุรีมีระบบนิเวศที่หลากหลาย ทำให้ประชาชนสามารถประกอบอาชีพทางการเกษตรได้หลากหลาย ทั้งการเกษตรกรรม ปศุสัตว์ การประมง ขณะเดียวกันยังเป็นแหล่งผลิตและพัฒนาสมุนไพรที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร สมุทรปราการหรือเมืองปากน้ำ เป็นเมืองหน้าด่านทางทะเล อยู่ปลายสุดของแม่น้ำเจ้าพระยาและเหนืออ่าวไทย เหมาะต่อการทำประมงน้ำจืดและน้ำเค็ม ขณะที่อำเภอบางบ่อ มีการเลี้ยงปลาสลิดมากที่สุดของประเทศ สมุทรปราการเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เป็นมูลค่าสูงเป็นลำดับที่สองของประเทศ รองจากกรุงเทพ มีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่หลายพันแห่งในพื้นที่ทุกอำเภอ มีเงินหมุนเวียนกว่า ห้าแสนล้านบาทต่อปี สระแก้วเป็นจังหวัดชายแดนที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว มีการขยายตัวทางการค้า การคมนาคมขนส่ง และการท่องเที่ยวระหว่างประเทศไทยและประเทศกลุ่มอาเซียน ด้วยทำเลที่เหมาะสมและความสมบูรณ์ที่หลากหลาย โดยเฉพาะที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศ ถือเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจที่สำคัญ ทั้งนำเข้าและส่งออก เป็นช่องทางที่สะดวกที่สุด เปรียบเสมือนประตูสู่อินโดจีน ซึ่งเชื่อมโยงกับประเทศกัมพูชา เวียดนาม พม่า อินเดีย และจีน เป็นด่านชายแดนไทยกัมพูชาที่ใหญ่ที่สุด มีคนผ่านเข้าออกวันละนับหมื่นคน ทั้งนักธุรกิจ พ่อค้า แม่ค้า นักท่องเที่ยว และแรงงาน สร้างมูลค่าการค้ามากกว่า สี่หมื่น ล้านบาทต่อปี ซึ่งยังไม่รวมถึงเงินหมุนเวียนในระบบธุรกิจการค้าที่เชื่อมโยงกันอีกมากมาย ทั้งนี้กลุ่มจังหวัดเบญจบูรพาสุวรรณภูมิทั้ง ห้า จังหวัด ได้กำหนดวิสัยทัศน์ร่วมกันคือ แหล่งรองรับการขยายตัวของเมืองหลวง และสนามบินสุวรรณภูมิ ศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและแพทย์แผนไทย ศูนย์กลางโลจิสติกส์ เชื่อมโยงเกษตรกรรม และอุตสาหกรรมสู่ตลาดโลก เปิดประตูสู่อินโดจีน
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมในส่วนของศักยภาพนะครับที่น่าสนใจของ ห้า จังหวัดในส่วนของกลุ่มเบญจสุวรรณภูมิไปแล้วนะครับผมว่ามีศักยภาพยังไงบ้างในลำดับต่อไปครับท่านผู้ชมเราจะมาดูว่าแต่ละจังหวัดนั้นได้มีการเตรียมที่จะเสนอโครงการอะไรนะครับที่จะตอบรับงบประมาณที่ทางครม.นั้นเตรียมที่จะให้นะครับไปติดตามชมกันครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราเสนอโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การคมนาคมขนส่ง การส่งเสริมการท่องเที่ยว และการเรียนรู้ของภาคประชาชน เพื่อเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จำนวนรวม สี่ โครงการประกอบด้วย หนึ่ง โครงการเสริมประสิทธิภาพการเป็นศูนย์กลางผลิตยานยนต์ และชิ้นส่วนยานยนต์ ความสำคัญของโครงการคือ ปัจจุบันมีปริมาณรถบรรทุกขนส่งสินค้าภาคอุตสาหกรรมจำนวนมาก โดยเฉพาะอุตสาหกรรมผลิตยานยนต์ และชิ้นส่วนยานยนต์ ทำให้สภาพผิวจราจรชำรุดเสียหาย มากเกินความสามารถที่ท้องถิ่นจะดำเนินการซ่อมแซม ทำให้การเดินทางและขนส่งวัตถุดิบและสินค้าอุตสาหกรรม เป็นไปด้วยความไม่สะดวก การจราจรติดขัด จำเป็นต้องซ่อมสร้างผิวจราจร พร้อมปรับปรุงระบบระบายน้ำให้อยู่ในสภาพดี และมีมาตรฐาน เพื่อเพิ่มเส้นทางในการเดินทางและขนส่ง หรือเป็นเส้นทางสายรองในการเดินทางและขนส่งเข้าสู่นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้ สอง โครงการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอคลองเขื่อน ความสำคัญของโครงการคือ ปัจจุบันเส้นทางสายรองที่เชื่อมโยงเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอคลองเขื่อน และอำเภอบางคล้า มีสภาพผิวจราจรชำรุดเสียหาย ขาดมาตรฐาน รวมทั้งขาดป้ายแนะนำเส้นทางเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวที่ชัดเจนเชื่อมโยงกัน โดยเฉพาะคันกั้นน้ำบางขนากท่าไข่ ปัจจุบันผิวจราจรชำรุดเสียหายมาก ทำให้นักท่องเที่ยวไม่นิยมใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางเข้าแหล่งท่องเที่ยว สาม โครงการรักษาเสถียรภาพต้นทุนการผลิตไข่ไก่ ความสำคัญของโครงการคือ จังหวัดฉะเชิงเทราผลิตไข่ไก่มากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ จึงมีความจำเป็นต้องก่อสร้างไซโล พร้อมอุปกรณ์เพื่อรวบรวมวัตถุดิบ เพื่อใช้ในการผลิตอาหารสัตว์ให้ครบวงจร ในช่วงต้นฤดูของการผลิตวัตถุดิบ สี่ โครงการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้อาเซียนของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลาง ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ความสำคัญของโครงการคือ เพื่อให้กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน มีองค์ความรู้ด้านอาเซียน ที่จะสามารถรองรับเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทันกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตอันใกล้ จึงควรจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้อาเซียน ที่เน้นการถ่ายทอดความรู้ในทุกมิติ ทั้งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ได้รับการยอมรับจากกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลาง ให้เป็นศูนย์กลางทางการศึกษาและวิชาการ อีกทั้งยังเป็นสถาบันที่มีศักยภาพที่จะสามารถสร้างความยั่งยืนให้กับการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพที่จำเป็นสำหรับการรองรับเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลางได้อย่างยั่งยืนต่อไป
สามโครงการครับที่ชาวจังหวัดฉะเชิงเทราได้คุยกันนะครับโครงการที่หนึ่งจะเป็นโครงการที่เหมือนกับสายสร้อยที่ร้อยเอาแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเราเข้าหากันนะครับปรับปรุงเส้นทางเดินรวมถึงป้ายบอกแหล่งท่องเที่ยวเอกสารแนะนำการท่องเที่ยว เชื่อม บ้านใหม่เชื่อมแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญไปทางวัดสมานสวนปาล์มฟาร์มนกเรื่องขององค์พระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ไปบางคล้าแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับอันนี้จะได้รับประโยชน์มากมายทีเดียว จุดที่สองครับเราได้รับการกำหนดให้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์และอะไหล่ยานยนต์ของประเทศด้วยซ้ำไปนะครับ เรามีโรงงานโตโยต้ามาตั้งอยู่ทั้งสามโรงงานและอีซูซุเข้ามาด้วยนะครับ เรา รวมอยู่ที่ณขณะนี้นะครับศูนย์กลางไปรวมอยู่ที่เกตเวย์นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซึ่งอยู่ที่อำเภอแปลงยาว ปัญหาอยู่ที่ว่าทางเข้าออกไม่ดีเลย ถ้าเราจะเป็นฮับในเรื่องนี้แต่ทางเข้าออกไม่ดีเนี่ยก็เสร็จเลยครับใครจะมาลงทุนเพราะฉะนั้นโครงการที่สองจะปรับปรุงทางเข้าออกนะครับให้กว้างขวางให้ให้สะดวกสบาย เรียบมีทางระบายน้ำมากขึ้นนะครับอันนี้อันที่สองครับอันที่สามครับฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดที่มีไก่ไข่มากที่สุดสิบสองล้านตัวผลิตไข่ไก่ให้พวกเราทานกันเนี่ย วันละแปดล้านฟองโดยประมาณทีเดียวนะครับแต่ว่าเราต้องควบคุมราคาให้ได้เพื่อให้บริโภคไข่ราคาถูก ต้นทุนสูงเหลือเกินครับตอนนี้ครับพี่น้องเกษตรกรสหกรณ์ไก่ไข่ฉะเชิงเทราขอมาสิบสองล้านบาทไปทำไซโลซึ่งเพื่อที่จะรวบรวมอาหารไอ้พวกไอ้ไอ้วัตถุดิบทั้งหลายที่เป็นอาหารไก่นะครับเข้ามาแล้วก็เอามาผสมเป็นอาหารไก่จะได้ลดต้นทุนลงไปไข่เราจะได้บริโภคได้ถูกและพี่น้องเกษตรกรก็จะได้มีรายได้ตัวนี้อย่างพอสมควรพอเลี้ยงอาชีพเขาได้ด้วย
จังหวัดนครนายก เสนอโครงการใหญ่เป็นหลักโครงการเดียว เน้นการพัฒนาด้านกีฬา ควบคู่กับการท่องเที่ยวที่มุ่งสู่ระดับสากล ซึ่งจะช่วยสร้างงาน สร้างอาชีพ และยกระดับรายได้ ช่วยเหลือประชาชนได้ในหลายด้าน คือ โครงการก่อสร้างสนามแข่งขันกีฬาแคนูสลาลอม ระดับสากล บนพื้นที่ขุนด่านแลนด์ บริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชล ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก ความสำคัญของโครงการคือ เป็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชล ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงกีฬา และการผจญภัยแห่งแรกของประเทศ สามารถเป็นสนามแข่งขันแคนูสลาลอม ระดับนานาชาติ ซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการท่องเที่ยวสู่สากล สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายก กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลางและประเทศเพิ่มมากขึ้น จังหวัดปราจีนบุรีเสนอโครงการส่งเสริมสุขภาพ พัฒนาสินค้าเกษตรอินทรีย์ การแก้ปัญหาภัยแล้ง และป้องกันน้ำท่วมอย่างเป็นระบบจำนวน ห้า โครงการประกอบด้วย หนึ่ง โครงการสวนสุขภาพชุมชนในทุกอำเภอ ความสำคัญของโครงการคือ สร้างสวนสุขภาพที่ประกอบด้วยสนามเด็กเล่น สถานที่ออกกำลังกาย สวนสมุนไพร เป็นสถานที่เหมาะสำหรับสมาชิกในครอบครัว ใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกาย พักผ่อนหย่อนใจ สำหรับประชาชนทุกกลุ่มอายุ อีกทั้งเสริมสร้างพัฒนาการร่างกายของเด็กเยาวชน ให้มีทักษะและความพร้อมมากขึ้น ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ เป็นที่พบปะสร้างสรรค์ของคนในวัยเดียวกัน และที่สำคัญอีกอย่างคือ ช่วยให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติด และอบายมุขต่างๆ มีสถานที่เพื่อส่งเสริมให้ประชาชน เด็ก ผู้สูงอายุ รวมถึงผู้พิการได้ออกกำลังกาย สอง โครงการพัฒนาสินค้าเกษตรอินทรีย์ และสุขภาพวิถีไทย ความสำคัญของโครงการคือ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี ได้พัฒนายุทธศาสตร์อภัยภูเบศรเวชนคร เมืองสุขภาพแห่งอาเซียน เพื่อยกระดับด้านบริการด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรให้ครบวงจรและมีมาตรฐานยิ่งขึ้น แต่ยังขาดโครงสร้างพื้นฐานในการเป็นแหล่งเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพวิถีไทยและเกษตรอินทรีย์ที่เพียงพอเหมาะสม ที่จะทำให้เกษตรกร ประชาชน นักท่องเที่ยว ภายในกลุ่มจังหวัดเบญจบูรพาสุวรรณภูมิ ได้เรียนรู้การดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว ชุมชน ด้วยการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร อาจเป็นการสร้างโอกาสในการแข่งขัน ในการก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน บนพื้นฐานของสภาพภูมิศาสตร์ สังคม วัฒนธรรม และความเชี่ยวชาญท้องถิ่น สาม โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อภาคเกษตรกรรม บริเวณอ่างเก็บน้ำเขาอีโต้ ตำบลบ้านพระ อำเภอเมืองปราจีนบุรี ความสำคัญของโครงการคือ เพื่อพัฒนาเป็นพื้นที่แก้มลิง ให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านพระ ตำบลเนินหอม และตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองปราจีนบุรี สามารถใช้น้ำในอ่างเก็บน้ำเขาอีโต้ สำหรับเกษตรกรรม อุปโภค บริโภค ได้ตลอดปี เนื่องจากมีเนื้อที่ขนาดใหญ่ ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า ไร่ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการขุดลอก เพื่อพัฒนาให้เป็นพื้นที่แก้มลิง ในการเก็บกักน้ำในช่วงฤดูฝน นอกจากนี้ยังเป็นการปรับพื้นที่บริเวณโดยรอบอ่างเก็บน้ำให้มีสภาพภูมิทัศน์สวยงาม เหมาะแก่การท่องเที่ยวอีกทางหนึ่ง สี่ โครงการปรับปรุงคันกั้นน้ำท่าแหริมแม่น้ำปราจีนบุรี ความสำคัญของโครงการคือ ควรก่อสร้างปรับปรุงขยายคันกั้นน้ำให้กว้างขึ้น และเสริมระดับหลังคาคันกั้นน้ำให้สูงขึ้น เพื่อให้มั่นคงแข็งแรง สามารถป้องกันน้ำท่วมได้อย่างถาวร เป็นการป้องกันความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชน และอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ นอกจากนี้ ประชาชนหมู่สาม บ้านปากแพรก ตำบลกบินบุรี อำเภอกบินบุรี ถึงหมู่สาม บ้านเพชรเอิม ตำบลวังดาน อำเภอกบินบุรี ตามได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำไหลบ่าท่วมคันกั้นน้ำในฤดูน้ำหลากเกือบทุกปี จึงเห็นควรก่อสร้างให้มั่นคงแข็งแรง สามารถป้องกันน้ำท่วมได้อย่างถาวร เป็นการป้องกันความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชน และอันตรายที่จะมีต่อชีวิตของประชาชนได้ ห้า โครงการขุดลอกแม่น้ำปราจีนบุรี ตามแนวแม่น้ำปราจีนบุรี อำเภอกบินทร์บุรี และอำเภอบางปะกง ความสำคัญของโครงการคือ แม่น้ำปราจีนบุรีไหลไปทางทิศตะวันตกของจังหวัด ผ่านกลางเมืองของอำเภอกบินทร์บุรี อำเภอศรีมหาโพธิ์ อำเภอประจันตคาม อำเภอเมืองปราจีนบุรี และอำเภอบ้านสร้าง จนถึงจุดบรรจบกับแม่น้ำนครนายก ซึ่งต่อไปจะเรียกว่าแม่น้ำบางปะกง ผ่านจังหวัดฉะเชิงเทราออกสู่อ่าวไทย แม่น้ำบางปะกงมีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร ดังนั้นปริมาณน้ำที่ท่วมขังจะไหลลงสู่ทะเลมีความยาวถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร จากที่แม่น้ำปราจีนบุรีเป็นเส้นทางน้ำสายเดียวที่ใช้เป็นทางระบายน้ำ ทำให้ฤดูน้ำฝน น้ำหลากจะไหลท่วมชุมชนตลอดสองฝั่งแม่น้ำปราจีนบุรีเป็นประจำทุกปี ดังนั้นการขุดลอกแม่น้ำปราจีนบุรีเพื่อเป็นการแก้ปัญหาน้ำท่วมจังหวัดปราจีนบุรีให้บรรเทาลดลง และมีระยะเวลาการท่วมขังน้อยลง
คงคงเดิมอย่างนี้ค่ะ โครงการที่จังหวัดได้ขอใน ที่ครม.สัญจรนะคะ สิ่งที่จังหวัดได้ขอโครงการเด่นๆนะคะ ก็คือในเรื่องของสวนสุขภาพนะคะ และก็โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อรองรับภาคอุตสาหกรรมและภาคการเกษตร นอกจากนี้เราก็คงขอโครงการนอกกรอบก็คือการพัฒนาตลาดน้ำอาเซียน โครงการเหล่านี้จะเป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อ ประชาชนในจังหวัดปราจีนบุรี ในประการแรกนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ เนื่องจาก สังคมของปราจีนบุรีนั้นเริ่มเป็นสังคมผู้สูงอายุนะคะ ประการต่อมาก็คือโครงการพัฒนาแหล่งน้ำนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการพัฒนาการเกษตร และก็การพัฒนาด้านอุตสาหกรรมของจังหวัดปราจีนบุรี เพราะปราจีนบุรีนั้นมีแม่น้ำสายเดียวคือแม่น้ำปราจีนบุรี เราไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำหรืออ่างเก็บน้ำไว้เลย เพราะฉะนั้นโครงการเหล่านี้จะส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดปราจีนบุรี ในเรื่องของตลาดน้ำอาเซียนนั้นก็จะเป็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆของจังหวัดปราจีนบุรีให้เกิดขึ้นในจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
จังหวัดสมุทรปราการ เสนอโครงการส่งเสริมสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรม และการแก้ปัญหาน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจ จำนวนรวม ห้า โครงการประกอบด้วย หนึ่ง โครงการศูนย์แสดงจำหน่ายและกระจายสินค้าโอท็อปจังหวัดสมุทรปราการ สู่ตลาดสากล ที่บริเวณถนนกิ่งแก้ว ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี ความสำคัญของโครงการคือ ส่งเสริมและสนับสนุนประชาชนผู้ประกอบการในการพัฒนาองค์ความรู้การตลาดสินค้าโอท็อป ซึ่งมีความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างรายได้ให้กับประชาชน ผู้ประกอบการสินค้าโอท็อป มีความต้องการให้ภาครัฐสนับสนุนกระบวนการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่น และการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ตลอดจนช่องทางการขยายตลาดของสินค้า ให้เชื่อมโยงและตอบสนองความต้องการทั้งในและต่างประเทศ สอง โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวงานประเพณีรับบัว ความสำคัญของโครงการคือ เป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว และเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีรับบัว อันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน ทุกปีจะมีประชาชนมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ทำให้สถานที่ซึ่งใช้เป็นเวทีในการประกอบพิธีการไม่เพียงพอต่อการมาร่วมกิจกรรมของประชาชน และปัจจุบันประเพณีรับบัวได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางด้านวัฒนธรรมแห่งชาติ จึงมีความสำคัญในการจัดทำโครงการนี้ สาม โครงการปรับปรุงซ่อมแซมเขื่อนกั้นตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมจากภาวะน้ำทะเลหนุน บริเวณพื้นที่ชุมชนรอบศูนย์ราชการจังหวัดสมุทรปราการ ความสำคัญของโครงการคือ จังหวัดสมุทรปราการมีพื้นที่ตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาตอนปลาย เป็นพื้นที่ติดต่อกับกรุงเทพ มีโครงสร้างเศรษฐกิจหลักอยู่ในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจ โดยพื้นที่ดังกล่าวมีความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาน้ำท่วม เนื่องจากอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาและชายฝั่งทะเล ซึ่งประสบปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนโดยรอบ เนื่องจากน้ำทะเลหนุนอยู่เป็นประจำ เมื่อถึงช่วงฤดูฝน จะทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น ส่งผลให้ประชาชน ชุมชน และผู้ประกอบการได้รับความเดือดร้อน ไม่ได้รับความสะดวกปลอดภัยในการสัญจรและดำรงชีวิตประจำวัน สี่ โครงการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้และแปรรูปปลาสลิดของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลาง เพื่อส่งเสริมให้ได้มาตรฐานโอท็อปและส่งเสริมการส่งออก ความสำคัญของโครงการคือ ผลิตภัณฑ์อาหารจากอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป ซึ่งเป็นสินค้าของฝากที่ระลึกการท่องเที่ยว ที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลางคือปลาสลิดในพื้นที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา และสมุทรปราการ ให้มีสถานที่แปรรูปปลาสลิดที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ และปลอดภัยแก่ผู้บริโภค รวมถึงเป็นศูนย์เรียนรู้ในการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์จากปลาสลิด จังหวัดสระแก้ว เสนอโครงการส่งเสริมด้านการเกษตรและปศุสัตว์ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร เน้นการลดต้นทุนการผลิต ขยายช่องทางการจำหน่าย และยกระดับมูลค่าผลผลิต โดยการแปรรูปที่ได้มาตรฐาน เพื่อการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็ง จำนวนรวม สี่ โครงการประกอบด้วย หนึ่ง โครงการก่อสร้างตลาดกลางการเกษตร ที่ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ ความสำคัญของโครงการคือ อำเภอวังสมบูรณ์ เป็นแหล่งผลิตพืชผลทางการเกษตรที่สำคัญ เช่น มันสำปะหลัง อ้อย และข้าวโพด มีแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญ คือ คลองพระสะทึง คลองกะวัดกองใหญ่ ด้วยปัจจัยการผลิตหลักของเกษตร คือแหล่งน้ำ และการตลาด ประกอบกับพื้นที่อำเภอวังสมบูรณ์ มีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่ และเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าเกษตร โดยการสนับสนุน และพัฒนาเทคโนโลยีในการปรับปรุงคุณภาพ ชนิด และราคาของสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น เพิ่มศักยภาพการผลิตพืชพลังงานทดแทน โดยเพิ่มผลผลิตและประสิทธิภาพ การผลิตทางการเกษตร การจำหน่าย การแปรรูป โดยเฉพาะมันสำปะหลัง ให้มีความเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตพลังงานทดแทน โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงเสนอการรวมตัวกัน เพื่อก่อสร้างตลาดรับซื้อสินค้าการเกษตรแบบครบวงจร สอง โครงการจัดสร้างศูนย์กระจายสินค้าเพื่อพลังงานทดแทนที่ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น ความสำคัญของโครงการคือ เครือข่ายมันสำปะหลังในจังหวัดสระแก้ว ได้เริ่มจัดสร้างตลาดกลางผลผลิตทางการเกษตร หรือศูนย์กระจายสินค้าพืชผลเกษตรแห่งที่หนึ่งขึ้น ที่อำเภอวัฒนานคร และมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องสร้างศูนย์กระจายสินค้าพืชพลังงานทดแทนแห่งที่สอง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรได้สถานที่จำหน่าย รวบรวม เพิ่มมูลค่า และราคาที่เป็นธรรม โดยมีสถานที่ก่อสร้างพร้อม และสหกรณ์นิคมวังน้ำเย็นสองจำกัด เป็นผู้บริหารโครงการ รวมทั้งบำรุงรักษาทรัพย์สินของทางราชการ รวมทั้งดำเนินกิจกรรมด้านการตลาด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสมาชิกสหกรณ์การเกษตร และเครือข่าย วิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพต่างๆ ที่ปลูกพืชพลังงานทดแทน ให้มีรายได้เพียงพอ และส่งผลให้เศรษฐกิจและสังคมโดยรวม สาม โครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเพื่อยกระดับรายได้ ความสำคัญของโครงการคือ ปัจจุบันโคกระบือของจังหวัดสระแก้ว มีแนวโน้มลดลงเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นการส่งเสริมให้มีการเลี้ยงโค นอกจากจะเป็นการเพิ่มจำนวนโคโดยตรงแล้ว จะเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกร หันไปประกอบอาชีพตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข โดยหันกลับมาใช้แรงงานโคในการทำการเกษตร เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายของปัจจัยด้านการผลิตต่างๆ ซึ่งนอกจากจะขายโคเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้แล้ว ยังได้ปุ๋ยคอกใช้ในการเกษตรอีกทางหนึ่งด้วย และยังได้นำมูลโคมาผลิตก๊าซชีวภาพใช้ในครัวเรือนได้อีกด้วย โดยวิธีการคือสนับสนุนโคให้เกษตรกรยืมเลี้ยงจำนวนสองตัวต่อราย ซึ่งสามารถผลิตปุ๋ยคอกแห้งได้ประมาณ ห้า ตันต่อราย สี่ โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตพืชพลังงาน ความสำคัญของโครงการคือ จังหวัดสระแก้ว ประสบปัญหาขาดแคลนวัตถุดิบในการผลิตพลังงานทดแทน จำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ตันต่อปี จึงเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิต พืชพลังงานทดแทนอย่างมันสำปะหลัง เพื่อยกระดับรายได้เกษตรกรให้มีรายได้สูงขึ้นเป็นการเร่งด่วน และต้องดำเนินการแก้ไขทันที เนื่องจากปัญหาการผลิตพืชพลังงานทดแทนตกต่ำ และต้องสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกพืชพลังงานทดแทนเพิ่มขึ้น เพื่อสนับสนุนโรงงานที่มีการลงทุนอุตสาหกรรม การผลิตมันสำปะหลัง และอ้อยโรงงานแปรรูปเป็นพลังงานทดแทนให้เพียงพอ ซึ่งจะส่งผลให้จังหวัดสระแก้วบรรลุวิสัยทัศน์คือ เมืองแห่งพืชพลังงาน
คือตรงนี้ที่เห็นได้ชัดเลยนะฮะก็คือไปลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับก็คือค่าใช้จ่ายเขาไม่มีเนี่ยนะแก้ปัญหาในเรื่องการขาดแคลนแรงงานให้เขาด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ทั้งสี่โครงการเนี่ยเมื่อทำแล้วเนี่ยจะเห็นผลอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาคือรอบรอบเรียกว่าอะไร รอบหกเดือนก็เห็นละ นะแล้วผมมั่นใจว่า ถ้าเราช่วยกันนะฮะคือผู้ว่าคนเดียวทำไม่ได้หรอกต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายทั้งพี่น้องประชาชนด้วยนะทั้งส่วนราชการต่างๆเนี่ย พอทำแล้วเนี่ยผมมั่นใจเหลือเกินว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างทันทีทันใดนะซึ่งผมคิดคิดเอาไว้ไกลนะฮะว่า ถ้าสามารถทำได้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถนำเสนอรัฐบาลที่จะเอาไปทำให้ที่อื่นได้ด้วย นะครับ
ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือโครงการนะครับของทั้งห้าจังหวัดนะครับในกลุ่มเบญจสุวรรณภูมินะครับที่จะนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะครับและคาดว่าทั้งหมดของโครงการนะครับน่าจะได้รับความสนใจจากทางคณะรัฐมนตรีเพราะว่าโครงการที่เกิดขึ้นครับเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการพิเศษแล้วนะครับผมพุทธิชันจันมาครับลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ